กราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรี คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ และนักกีฬาทีมชาติไทย รวมทั้งองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และบุคคล ที่ได้ร่วมดำเนินการในการเตรียม นักกีฬาและจัดส่งนักกีฬา ไปทำการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณาให้เข้าพบ เพื่ออำลาไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นณกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศสระหว่าง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผม ขอกราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณาให้โอวาท และอำนวยพรต่อแก่คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นสิริมงคลแก่คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมชาติไทย
การที่นักกีฬาทั้ง สิบสอง ชนิดกีฬาได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในนามของทีมชาติไทยในครั้งนี้ เป็นผลมาจากการสนับสนุนของสมาคมและผู้ที่เกี่ยวข้อง และจากการที่นักกีฬาทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุ่มเทในการฝึกซ้อม และการแข่งขัน ความขยันหมั่นเพียร ความมีวินัย ทำให้สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และมีคะแนนสะสม จนได้รับโควต้าเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้สำเร็จ ผมถือว่าสิ่งนี้คือก้าวแห่งชัยชนะของทุกๆคนครับ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมกีฬาของประเทศ สู่ระดับสากลและพร้อมที่จะผลักดันและสนับสนุนงบประมาณในด้านการกีฬาของประเทศ รวมถึงการดูแลนักกีฬา ให้มีความมั่นคงทางอาชีพ ทั้งที่การทำงานประจำและสวัสดิการที่เกี่ยวข้อง ผมขอขอบคุณคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมกีฬา ทุกสมาคมรวมทั้งผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันอย่างเข้มแข็งในการสนับสนุน ผลักดัน พัฒนาทักษะและเสริมสร้างขีดความสามารถ เชิงกีฬาของทัพนักกีฬาไทยให้เป็นอีกก้าวหนึ่งของประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก กีฬาระดับโลก ผมและพี่น้องชาวไทย ขอส่งแรงใจแรงเชียร์และขอเป็นพลังใจให้นักกีฬาทุกคนใช้ความสามารถในการแข่งขันในทุกๆแมตช์การแข่งขันขอให้ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เคารพในกติกามารยาทให้เกียรติซึ่งกันและกัน และระลึกเสมอว่าการแข่งขันกีฬาเป็นการสร้างมิตรภาพ และสัมพันธภาพที่ดีระหว่างนักกีฬานานาชาติ อันจะส่งเสริมให้แก่ให้แก่ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ผมขออวยพรให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จในการแข่งขันคว้าเหรียญโอลิมปิกมาครองเพื่อเป็นเหรียญแห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่สร้างชื่อเสียง ความภาคภูมิใจให้กับตนเอง พี่น้องชาวไทยและเพิ่มพูนเกียรติภูมิของประเทศไทยในเวทีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม อีกครั้ง และขอให้ทุกคนเดินทางทั้งไปและกลับ ด้วยความสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้เกียรติ
นะครับ ข้างหน้าย่อหน่อยนะครับ
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญกรรมการบริหารคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยทุก
โอเคโอเค เห็นไหมครับ หลายกล้องนะครับ
ผู้หญิงเป็นยังไง ฟอร์มสดไม่มีไม่ไม่มี injury ใช่ไหมไม่มีเจ็บใช่ไหมไม่มี
หันทางนี้ครับหันทางนี้เอทีครับหันหลังหน่อยลูก เอทีครับ
ดีครับดีครับสร้างมาใหม่ แต่บอกไม่มีแอร์นะ
ประมาณที่